มันจะจ่อจันจันให้เป็นน้ำอันนี้ลูก เดี๋ยวนะ ถ้ามีคนมานี่ อืมอันนี้ก็สุดแล้วเนี่ย ถ้าคนมาเปลี่ยนอะมันจะเป็นแบบแปลกๆ
เดียว
ของคนติดตามจังหน่อย
เดียว
เขาอาจจะไม่ ติดตามหรอกหรือยังไงแต่ว่าแต่มันก็เพิ่มไง เก้าร้อยแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อวานนี้ลดมาเหลือแปดสิบห้า แปดพันเก้าร้อยนึกว่ามันจะขึ้นเป็น เก้าพันมันก็ไม่ขึ้นสักที มันกลายเป็นว่ามันลด แม่ไม่ได้ลงคลิปที่ช่องเมื่อวาน สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ไปไปทำงาน ติดไฟแดงอยู่นะคะตอนนี้ มันไอสุกมาเนาะเนี่ยนั่นไอสุก โอ้ยวินวินไอ เศร้าก็เลย อาบน้ำแต่งตัวเอาไป ส่งสติกเกอร์ตอบ คุณลุงสุขคุณลุงสุขสวัสดิ์ ชื่อมวลปะชื่อเพราะไหม น้องอายชื่อสอนสวรรค์ คุณลุงชื่อสุขสวรรค์ แม่ชื่อธิดาสวรรค์บุ้ย สวรรค์หมด สวัสดีค่ะ อ่านแต่ตอนติดไฟแดงเด้อ คนติดตามลดลง จากเมื่อวานเนี่ย ว่าแต่ดันนี่มันหอดเมินบ่หอดจักเทื่อเลย แต่ว่าตอนเริ่มมาเริ่มมาไลฟ์สดใหม่นี่เริ่มต้นตั้งแต่แปดพันแปดร้อย แปดพันแปดร้อยถ้วนนะ ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ นี่เป็นแปดพันแปดร้อยเก้า อย่าง แม่นแปดพันแปดพันเก้าร้อย แปดสิบห้าตอนนี้ เมื่อวานเมื่อก่อนวันก่อนแปดสิบหกแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหกลดลงเหลือ แปดพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า เหลืออีกนิดเดียวก็จะเก้าพัน เอาเก้าพันแล้วกัน เก้าพันหนึ่ง โอ้ยเป็นพัน เราเป็นหอดหมื่นติ ยากอยู่แต่ว่าถ้าไลฟ์สดทุกมื้อเช้าเย็นมันก็เพิ่มขึ้นเร็วๆนะคนติดตาม น่ะสามคนละเด้ไอ้ซู มีสามคนแล้วเข้ามานะ เพิ่ง เป็นเลน เมื่อวานขายของไม่ดีเลยค่ะ วันนี้ได้ขาดไป
อะไรแม่
เมื่อวานขายไม่ดีเลยลูก
ไม่ดียังไงดี
คนไม่มีเมื่อวานเนี่ย แต่แม่ก็มีงานทำเยอะแยะเลยจะเฮ็ดอย่างเนี่ยบ่อึดเวียกหาอยู่ร้าน
ดีขายดีขายเท่าไหร่
ไม่ได้พักเลยเมื่อวานตัดนั่นตัดนี่
ขายได้เท่าไหร่
ทำอันนั้น โอ้ยไม่อยากบอกบอก ขายได้น้อยอยู่เมื่อวาน ให้หมา หมา <laughs> โผล่หน้าออกมา <laughs> หาหมานั่นน่ะจะเห่าหมา เฮ้ย มีแต่รถไม่มีหมาเลยเขาว่าอย่างนี้ โผล่หน้าออกมาจากกระจกจะเห่าหมาด้วยกัน เออรสชาติเหมือนบะหมี่บ้านเราไหมเมื่อวาน เป็นยังไงบ้าง
อะไรอยู่
เหมือนหมี่ซั่วไหม มันหวานไปไหมแม่ว่าแม่ชิมอยู่นิดนิดนึงมัน
หวาน
หวานเกินไปเนาะ แต่ว่าจะบอกเขาไม่ เดี๋ยวแม่จะบอกว่าลดหวานลงนิดนึง มันรู้สึกว่ามันหวาน จะพูดว่าไงถ้าไม่บอกว่าไม่เอาหวาน
Less
ฮะ
less sweet
อะไรนะลูก
โอ้ย less
Less
sweet less
spell ให้แม่ฟังหน่อย
less
less ยัง ไง
L E S S less sweet
Less sweet
เอ้ย
อ้าว not sweet ไม่ได้เหรอ no sweet อะไรอย่างนี้ได้ไหม
รู้ว่าทำอะไรก็ทำหมด
Less sweet ทำไมแม่ไม่เคยได้ยินคำว่า less
ไม่เคยได้ยินด้วยจะใช้ชีวิตกันไม่เคยได้ยิน
อ่ะ
less ก็แปลว่าน้อยไง
little bit นั่นเหรอ
less
Less เคยได้ยินปะเคยได้ยินแต่ little
อะไรวะ มั่วแม่
แม่จะบอกว่า I I don't like sweet no sweet แม่จะว่าอย่างนี้ แต่ แตงกวาเนี่ย หรือมันหวานที่แตงกวา หรือ
ไม่มีเว้ย
มันมีสีขาวๆนะเป็นผักสีขาวนะแตงกวาดอง หวานมากเลย มันแตงกวาว่าบุกมันยัง ขาวๆ เขาหั่น สดๆ เหมือนของดองแต่ว่ามันหวานมันไม่เปรี้ยว ของคนอินโดนีเซียนะมันไม่ใช่บ้านเรา รถกันนะ อยากจะร้องเพลง ขอเพลงแม่หน่อยสิแม่จะร้องลูก อ่ะอย่างเงี้ยไงเพลงที่สมาร์ทโปรดที่สุดตอนเด็กๆรู้ไหมว่าเพลงอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
ตั้งแต่เกิดรู้ไหม รู้ป่ะ
ไม่รู้
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ พายพร้อมยังเกิดแต่รัก ลูก ดวงใจ เติบโต จนใหญ่ นี่ อะไร ไม่ใช่ได้นับราคานะ คุณ คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมี เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก ส่ง กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังเกินฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียกเพียนจนสิ้น หยด น้ำนม ทดแทนสิ้น พระคุณแม่เอ๋ย ตบมือหน่อยสิลูก ตบมือหน่อยสิลูกได้ปล้นเอาตีเสียงตบมือน่ะ ขนาดปล้นยังไม่ได้เลย ตอนเด็กๆแม่จะร้องเพลงนี้กล่อมหนูทุกวันนะลูก เวลาจะเอาหนูนอนในเปล ลูก ต้องนอนเปล เคยนอนอยู่เบาะซื่อๆต้องนอนเปล แม่ก็จะร้องเพลงกล่อม อยู่ในสมองจังเม็ดบ่ อยู่ในความทรงจำจังหน่อยบ่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ ห่วง ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอระเอ กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ พายผมย่อมเกิดแต่รัก ลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจน ใหญ่ นี่แหละนะ อะไร ไม่ใช่ ได้นะ เพราะค่าน้ำนม
ไปแล้ว
ควรคิด พินิจให้ ดี ค่าน้ำน มแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าถึงเธอน้ำนม เลือดในอกลูกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ข้านะควรชวนให้ ลูกฟัง แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน
ให้คนเต็ม
ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เออมันจะข้ามไหมเนี่ย
ไปเลย ไปไปก่อนเลยให้เลี้ยวไป
โอ้ My goodness
ไป
และอีกเพลงหนึ่งที่แม่ร้องให้หนูฟังประจำ <coughs> เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพ หวาน
เลี้ยวเลยไฟเลี้ยว
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษ
โอ้ยรำคาญ
สมบัติชาติต้องรักษา แต่ตรงนี้เหรอลูก
อืม
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเพลงให้จบก่อนเอาไป
ดูของอ้อม
จบแล้ว
จอดก็กิน
จอดกินเลนอีกโอ้ยแม่นี่คือว่าดีแท้ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ไม่ก็สิกลับรถ จอดที่ไหน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน นับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ดีวาจานั้น ว้ายไม่ทันเลย สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประ เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาตินา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาบุญคุณโทษสม สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ ไปละค่อยไปละ หยุด stop stop อ่ะค่อยไป ต้องมาเลนนี้ เลนข้างเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเลยไฟแดง โอเคนะ บอกตัวเอง ว่าวันนี้ยังมีเขา อยู่ เราคงยืนสู้ ดูโลกอยู่ นะครับ แล้วค่อยก็จะติดไฟเลี้ยว ทุกวันฉันนั่งหลัง พวงมาลัย ฉันขี่รถไป อยู่กลางถนน หัวอกสั่น วิววิว พะวักพะวน จิตใจสับสน เหมือนคนไม่มีหัวใจ เหลียวมองดูเบาะ ข้างเคียงว่างเปล่า ว่าเวเงียบเหงา เมื่อถึง ครั้งยัง สดชื่นหัวใจ จะไปแห่งใด ฉันมีเธอเคียง ข้าง เคยร้องบ่ได้ เธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม่เลยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป คือเดินทางใด ขาด ใจแน่นอน เพราะเธอเหมือนสร้อย พระ คอนั้น รวมป้องกัน พูดภัยออกหลอน ขาดเธอหัวอกหวั่นไหว สั่นคลอน แม้ ยามจะนอน ประสาทยังหลอนตัวเอง กลับมา หาฉันเถอะนะ คนดี มือปลอบชีวิต ฉันให้หายวังเวง ฉันเหมือนคน ฉันเหมือนพิณ คุณสายรอเธอบรรเลง ดีดเป็นเพลง ฟังชื่นช่ำอุรา ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือน กระซิบ ให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้าง ดังสัญญา คิดถึงเจียนบ้า ไม่ว่า จะขาดใจ ลา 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 Sorry เขาจอดก่อนแต่เราไปก่อน เพราะเราเห็นแก่ตัว ถึง แล้วที่ทำงานของเรา ในรถมันเยอะจังวันเนี้ย มันมีกิจกรรมอะไร เอ้ยที่จอดรถเก่าเราก็ไม่เหลือ มีกิจกรรมอะไรวะเราทำไมไม่รู้เรื่องเนาะ รถเต็มเลย ราธาเหมือนสร้อยพระห้อยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพูดภัยโลกโลน ขาดท่าน เนี่ยค่ะลองไปก็มากก็ลืม ถึงที่ทำงาน ดีใจ จะบอกยังไง ดีใจเมื่อถึงที่ ที่ได้แก่ แต่หัวใจ ให้เบิกบาน วันใจน้อยทำไมเลยคิดถึงเขาจริง เรื่องผู้หญิง ไม่มีเขาดอกนะ คนลืมเขา เลือดเข้าตา ไกลนะ คิดไป ใจเหงา นั่งกัน นี่เข้าไปทางห่างเด้อมื้อนี้เด้อ เอ้า รถโอ้ยมีที่ว่างตรงนี้เสียดาย เขาออกรถไปเมื่อกี้ ถึงที่ทำงาน หัวใจ นั้นแสนเบิกบาน เปิด ร้านเปิดเก้าโมงแต่มา บ่ายโมง เจ้าเงินมาแต่ใส่มารวย โอ้ย เฮ็ดงานต่ำกันเยิม ไปเลย เฮ็ดไปพ่อได้ โคตรมามีงานทำเนาะ Hi, how are you? I'm good, thank you, thank you. โอ้ยเสียงเพลง เสียงเพลง อันนี้ ลดราคาไหมเนี่ย ถ้ามีลดราคาจะมาสอยเอา สักชุด ชอบชุด ที่นี่ เสียงเพลงเสียงเพลง ทุกวันฉันมีความสุขหัวใจ ไม่อยากจะคิดอะไร มีหัวใจ เหมือนห้องว่างเปล่า โอ้ยห่างกับเพลง อ่ะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเมื่อกี้ก็ ฝ่าดงเพลงมา ขอบคุณค่ะขอบคุณ